หัดเลี้ยงงัวสวัสดีครับพี่น้องครับ หัดเลี้ยงงัวนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่หัดเลี้ยงงัวบอกว่า เฮามีตลาดแล้วมื้อนี้เฮาก็มาพูดคุยว่าแม่รับของเฮาเนี่ยจะหาแม่รับแบบใดที่จะพัฒนาต่อเนื่องได้ดีและเป็นความ คือเขาเลี้ยงลูกดีให้นมดีนะครับ ก็คือ หาแม่พันธุ์แบบใดนะครับ ที่เฮาจะควร ที่จะเอามารับน้ำเชื้อของที่เขาเอามาให้เฮาแล้วนะครับ คือแบบนี้ครับ อันนี้คือความ ส่วนตัวของหัดเลี้ยงงัวเด้อนะครับ ก็คือหัดเลี้ยงงัวเนี่ยจะชอบไอ้สายพันธุ์ที่เขาให้น้ำนมดีๆ หรือแม่พันธุ์ที่เขาเลี้ยงลูกดีให้นมดี บ่เกี่ยวกับไอ้สายพันธุ์ไทยหรือว่านี่นะครับ แต่ว่าหัดเลี้ยงงัวเนี่ย ชอบอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่สามารถรับกับน้ำเชื้อที่เขาแนะนำให้ได้เลยอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นเกรดไขมันแทรกอยู่นิดๆนำนะครับ ก็คือเอามาตบกันแล้วลูกออกมาก็อีได้เกรดไขมันแทรกที่ได้สูงสูงขึ้นนะครับ แม่พันธุ์สายพันธุ์นี้นะครับ หัดเลี้ยงงัวก็ชอบอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็กินหญ้าเก่งนะครับ ก็คือ สายพันธุ์ แองกัสเลือดร้อยนะครับ เอามาผสมกับงัวไทยบ้านเฮานะครับ เอางัวมาผสมกับงัวไทยใหญ่ งัว ไอ้ลูกผสมบราห์มันนะครับก็ออกมาเป็นเหมือนสไตล์แบงกัสนะครับ แต่ว่าเฮาเอางัวแองกัสเลือดร้อยมาผสมนะครับ ก็เลย มันออกมาแล้วมันกินเก่งนะครับ กินเก่งเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ สามารถเติบโตได้เร็วนะครับ เติบโตได้ดีเลยถ้าผู้ใดพร้อมเลี้ยงดีให้หัวอาหารแน่ให้หญ้าเต็มพอให้เขาอิ่มอยู่ตลอดเนี่ยก็อาจจะ ได้อย่างดีเลยนะครับ ก็คือ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยจะดีแฮงนะครับ แล้วก็ว่าสูงขึ้นเลยนะครับ หัดเลี้ยงงัวก็มี ได้เอาสายพันธุ์ปีที่แล้วนะครับหัดเลี้ยงงัวได้เอาสายพันธุ์แองกัสเนี่ยมาผสมไว้นะครับ ก็เลย ได้ก็รอผลผลิตของปีนี้อยู่ แต่ปีนี้ก็ได้ออกมาแล้ว2ตัวนะครับ ก็ได้แม่พันธุ์มาตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ยังอยู่ในท้องอีก3ตัวนะครับตัว อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับก็อีจัดโปรแกรมเข้าขุนนะครับ ก็รอให้เขาได้อายุก่อนเฮาค่อยจัง เอาเข้าขุนนะครับ แม่พันธุ์สายใดอีกนะครับที่เฮา เตรียมเป็นแม่บล็อกได้ก็คือ แม่พันธุ์ลูกผสมชาโลเล่นะครับ แม่พันธุ์ลูกผสมชาโลเล่เนี่ยก็คือ เพราะว่าเขาเอามาผสมกับงัวไทยแล้วนะครับ มันก็อีเป็นทนแรงทนความร้อนได้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับพอเฮาเอามาเลี้ยงเอามาปรับโครงสร้างเอามาหยังเนี่ย มันก็เลยอาจจะส่งผลต่อลูกของเขาได้ดีขึ้นอีกนะครับ เพราะว่า ชาโลเล่เนี่ยก็เป็นงัวที่ให้ การเลี้ยงลูกได้ดีนะครับน้ำนมแล้วก็น้ำนมดีนำนะครับ สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่หัดเลี้ยงงัวอยากจะแนะนำนะครับอยากแนะนำให้เฮา อันนี้ก็คือสายพันธุ์บีดมาสเตอร์นะครับเฉพาะสายพันธุ์บีดมาสเตอร์เนี่ยมันก็มี3สายเลือดของเขาอยู่แล้วนะครับก็มีสายเลือดของงัวนมปนอยู่ก็อาจจะมี มันก็เป็นการเลี้ยงลูกที่ดีน้ำนมดีนะครับส่งผลต่อลูกที่เฮาเอามาผสมกับแม่บอกเนี่ยแม่พันธุ์ที่เป็นสายบีดมาสเตอร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะส่งลูกให้ดีนะครับอันนี้ก็คือความคิดของหัดเลี้ยงงัวเองแต่ว่าในคอกของหัดเลี้ยงงัวก็มีไทยใหญ่นะครับมีไทยใหญ่ไทยลูกผสมบรามันนะครับงัวสายพันธุ์แองกัสนี่ก็เพิ่งบีดออกมานะครับแล้วก็ งัว บีดมาสเตอร์ลูกผสมไทยบ้านก็มีนะครับงัวลูกผสมไทยใหญ่นะครับก็เลยเบิ่งแล้วการเติบโตนะครับการเติบโตของเขาก็ ดีกว่าสายพันธุ์ บรามันอยู่นิดนึงนะครับก็คือเพราะว่าเขากินเก่งนะครับกินเก่งแล้วก็ อัตราการผสมพันธุ์เร็วนะครับก็เลย อาจแนะนำให้พี่น้องเลือกสายพันธุ์พวกนี้มาเป็นแม่บล็อกนะครับ ส่วนสายพันธุ์ที่หัด ที่เขาห้ามละกันนะครับที่เขาห้ามบ่อยากให้ เขาเอาสายพันธุ์น้ำเชื้อของเขาเนี่ยมาผสมนะครับก็คือ งัวลาดงัวไทยกีแกนนะครับงัวตัวน้อยๆนะครับงัว ตัวน้อยๆนะครับที่ว่าผสมไปแล้ว มันอาจจะตัวบ่ใหญ่ขุนขึ้นมาแล้วตัวบ่ใหญ่นะครับมันก็อาจเสียเวลาในการเลี้ยงนะครับที่เขาบ่อยากให้เราผสมนะครับ งัวสายพันธุ์นั้นก็ให้พี่น้อง ผสมไอ้ งัวสายพันธุ์ยุโรปทับไปก่อนนะครับให้มันได้ลูกออกมาให้มันโครงสร้างใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เขาบ่อยากให้เรา เอาไปผสมนะครับก็คือ สายพันธุ์ลูกกระทบนะครับสายพันธุ์ลูกกระทบนี่ก็คือลูกสายพันธุ์ลูก ที่เอาสายพันธุ์ฮินดูบราซิลนะครับมาผสมกับงัวไทยบ้านเฮานะครับหรือว่างัว นี่แหละครับเป็นลูกกระทบเนาะ เขาว่ามันได้กระดูกหลายนะครับเขาว่าอัตราการแล่เนื้อเนี่ยบ่ดีปานใดนะครับเขาก็เลย บ่อยากให้เฮาเอาไปผสมนะครับ แต่ที่ดีนะครับพี่น้องครับถ้าอันนี้เฮาก็หลีกเลี่ยงเฮาก็บ่ผสมนะครับเฮาก็ผสมงัวไทยใหญ่งัวไทยบ้านเฮานะครับงัวไทยใหญ่ไทยบ้านเฮาเนี่ยพัฒนาเอานะครับ เพราะว่าเฮามีอิหยังเฮาก็พัฒนาไปตัวนั้นนะครับอย่างหัดเนี่ยครับอย่างผมเนี่ยก็คือผมมีตัวใดผมก็จับมามิกมาพัฒนาพอได้เบิ่งว่าเฮ้ยงัวสายพันธุ์เนี่ยพัฒนาไปแล้วมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับก็เลยมันอาจจะดีกว่านะครับเพราะว่า เฮาบ่ได้ซื้อ สายพันธุ์นะครับเฮาบ่ได้ซื้อ สายพันธุ์เอามาเลี้ยงเอามาอันนี้นะครับเฮาก็พัฒนาเอานะครับพี่น้องครับหัดเลี้ยงงัวมาบอกสายพันธุ์นะครับว่าเฮา ควรเอา แม่บอกสายพันธุ์ไหนมาใส่ กับน้ำเชื้อที่เขาอันนี้นะครับเฮาก็เลย มันเป็นข้อดีที่เฮาฮู้ไว้ก่อนแล้วเฮาเอามาผสมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หากพี่น้องชอบหรือว่าสไตล์ของการบรีดนะครับ การบรีดหรือการพัฒนาของหัดเลี้ยงงัวนะ ก็ให้พี่น้องกดติดตามหัสเลี้ยงวัวไว้แหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้หัสเลี้ยงวัวก็จบลงไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ